สวัสดีค่ะ พี่แอลจากช่อง YouTube iamcrossstitch Channel นะคะ วันนี้พี่แอลจะมารีวิวชุดอุปกรณ์ของยี่ห้อสปริงค่ะ พี่แอลอ่ะ ส่วนตัวจะชอบยี่ห้อนี้เป็นพิเศษเลย ด้วยว่าภาพเขาสวยแล้วก็ชุดอุปกรณ์ของเขาอ่ะสวยมากๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดปักของเขาเป็นชิ้นแรกนะคะ ของการรีวิวชุดอุปกรณ์ พี่แอลจะเริ่มต้นด้วยยี่ห้อสปริงค่ะ ขนาดใหญ่ขนาดประมาณ50 คูณ 90 เซนนะคะ เป็นผ้าปักคอสติชแบบพิมพ์ลาย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าชุดอุปกรณ์ของเขาจะมีอะไรบ้าง ชุดอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีชุดอุปกรณ์ในการปักนะคะ แล้วก็มีผ้าพิมพ์ลาย เดี๋ยวเราแกะดูเลยนะคะว่าผ้าพิมพ์ลายของเขาเป็นยังไงบ้าง รูปนี้จะขนาดใหญ่หน่อยนะคะ โอ้โห ดูสิ ดูความสวยงามของผ้า ลูกค้าดูสัญลักษณ์ที่ใช้พิมพ์ลงบนผ้านะคะ พี่เอาว่าชัดเจนนะคะ ดูง่ายมากๆ ภาพนี้สีประมาณ 80 สี แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือไม่มีเดินเส้น เท่าที่พี่แอลดูนะ จะปักอย่างเดียวเลย ผ้านิ่มค่ะ เนี่ยแค่จับนี่ยังไม่ได้ปักก็นิ่มมือแล้ว เดี๋ยวพอปักไปเรื่อยๆนะ พี่แอลว่าก็จะนิ่มมากขึ้น ทีนี้เราดูผ้าแล้วต่อมามาดูไหม ไหมถ้าสีเยอะบางทีเขาก็จะให้เรามาเป็นใจเลยนะคะ ไหมสวยงามมาก แล้วเส้นไหมเขามีความนุ่มนะคะ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยพี่แอลจะชอบที่เส้นไหมของเขาคือ ไหมเขาร้อยมาให้เรายาวก็จริงแต่ว่ามีความนุ่มมือ เวลาปักไปจริงๆนะ ขี้ผึ้งรูดไหมที่เขาให้เรามานะคะ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยติดค่ะ พี่แอลรู้สึกว่าไม่ค่อยจะติด ปักได้ตลอดเลย ผังลายสีเขาก็จะเป็นกระดาษ A4 นะคะ ตัวผังลายสีเป็นยังไง บนผ้าก็เป็นเหมือนผังลายสีเลยค่ะ ก็คือจะเหมือนกันเด๊ะๆเลย อันนี้พี่แอลว่าค่อนข้างง่ายในการปักนะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าก็เข้าไปดูเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ iamcrossstitch.com นะคะ ทัก LINE ID สั่งซื้อสินค้าได้เลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ จบคลิปนี้แล้ว สวัสดีค่ะ